เทคนิคที่ทำให้ผู้หญิงติดใจ สวัสดีค่ะ พบเจอกับก้อยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ เทคนิคทำให้ผู้หญิงติดใจนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องเปิดปากเปิดใจนะคะ พูดคุยกันก่อนนะว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็ถามเขากลับไปด้วยว่าเขาชอบแบบไหน พูดคุยเพื่อจะให้รู้ถึงไลฟ์สไตล์นะแนวทางในการร่วมรักทำกิจกรรมนะคะ ว่านะชอบแบบไหน ชอบแบบโรแมนติกเนิบเนิบนับนาบหรือว่าชอบแบบเร่าร้อนรุนแรงนะคะ ถ้าเราเจอคู่ที่เคมีตรงกันนะคะ มันจะทำให้กิจกรรมรักของเรามีความสุขนะคะ อันดับสองนะคะ เราจะต้องรู้จักการเล้าโลมนะคะ ต้องรู้จุดว่าแฟนเราชอบจุดไหนเป็นพิเศษนะคะ การเล้าโลมนะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะแพ้ลิ้นนะคะ ถ้าคุณลิ้นดีนะคะ ให้ใช้ลิ้นตรงที่เธอชอบนะคะ ให้เน้นตรงที่เธอชอบนะ เป็นเวลา 10-15 นาที ผู้หญิงจะพึงพอใจนะคะ <coughs> ส่วนอื่นก็เล้าโลมนะคะ แต่ว่าให้เน้นจุดที่เธอชอบนะคะ เพื่อให้เธอไปถึงฝั่งได้ไวนั่นเองนะคะ อันดับ3นะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะสอดใส่น้องชายได้ตอนไหนนะคะ หลังจากที่เราเล้าโลมนะคะ เราฟังเสียงร้องนะคะ เสียงครางนะคะ มันจะบ่งบอกว่าเธออารมณ์มาถึงขั้นไหนแล้วนะคะ รอนะคะ จนกว่าเธอจะร้องขอให้คุณสอดใส่ นั่นคือผู้หญิงใกล้จะถึงฝั่งแล้วนะคะ คุณค่อยเอาน้องชายของคุณสอดใส่แล้วรีบเข้าจังหวะนะซอยให้ถี่นะอย่าช้าเพราะจังหวะนี้ผู้หญิงเขาเหมือนจะขาดใจนะคะ ตอนที่มันจะถึงฝั่งผู้หญิงจะมีอาการเหมือนจะขาดใจถ้าคุณช้านะคะ มันจะทำให้เสียจังหวะนะคะ สอดใส่แล้วเร่งสปีดได้เลยนะคะ แล้วพาเธอไปถึงฝั่งนะคะ พอถึงฝั่งนะคะ เสร็จภารกิจนะอย่าเพิ่งถอดน้องชายออกมานะคะ ให้กดแช่ไว้สักครู่นะคะ แล้วก็กอดนะกอดเธอด้วยความรักแล้วก็หอมเหม่งนะคะ เพื่อแสดงความรักต่อกันนะคะ เราไม่ได้มีกิจกรรมกันเพราะความใคร่นะคะ แต่ว่าเราทั้งรักทั้งใคร่นะคะ แล้วมันจะทำให้กิจกรรมรักของเรามีความสุข แล้วผู้หญิงก็จะติดใจคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก้อยจะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ จิ้มไปเป็นเพื่อนกันได้ ไว้เราเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ